สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะเพื่อน อ่ะมาค่ะเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้เนาะ พี่ศรีรัตน์ก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ พาเพื่อนๆเนาะ มาทำปุ๋ยชีวภาพนะคะจาก เศษอาหารเนาะเพื่อนๆ จากเศษอาหาร พี่ศรีรัตน์ก็ย้ายมาอยู่นะย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศเนาะที่สวิตเซอร์แลนด์นะเพื่อนๆนะ ก็ เป็นคนชอบปลูกในฐานะเป็นคนชอบปลูกเนาะเราก็ ปลูกเหมือนเดิมนะ <laughs> ปลูกเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะก็คือ พืชผักสวนครัวเนาะที่เราสามารถปลูกกินเองได้เราก็ปลูกนะเพื่อนๆนะเพราะว่าต่างประเทศเนี่ย ผักแพงนะผักไทยเนี่ยแพงมากนะเพื่อนๆนะผักบางอย่างที่เราปลูกเองได้เราก็ปลูกนะพื้นที่เล็กๆนะพื้นที่ ริมระเบียงเนี่ยพี่ศรีรัตน์ก็ปลูกผักนะปลูกในกระถางนี่แหละเล็กๆน้อยๆ นะปลูกไว้กินนะเพื่อนๆนะก็คือไม่ต้องซื้อเขานะเพราะว่ามันแพงมากนะเพื่อนๆผักในในต่างประเทศเนี่ย คือบางทีเราใช้นิดเดียวเราซื้อมาเนี่ยมันแพงมากๆเลยนะเราก็เรากินไม่หมดก็ต้องทิ้งไปเนาะทีนี้ถ้าเราปลูกกินเองได้เราก็ปลูกนะทีนี้ ปุ๋ยเนาะเพื่อนๆเนาะปุ๋ยเนี่ยถ้าเราสามารถทำเองได้นะคะมันก็ดีเนาะ หนึ่งก็คือพืชผักที่เรากินปลอดภัย นะปลอดสารเคมีด้วย นะคะแล้วก็ประหยัดนะเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยมันก็แพงนะเพื่อนๆนะ แล้วเศษอาหารที่เรา เหลือกินทิ้งเนี่ยนะมันก็มีประโยชน์นะเพื่อนๆนะมี แร่ธาตุสารอาหารซึ่งนำมาทำเป็นปุ๋ยให้กับพืชผักได้นะซึ่งพี่ศรีรัตน์ก็เคยทำอยู่แล้วเนาะที่เมืองไทยนะคะ ทีนี้พอเรามาอยู่ต่างประเทศนะคะเพื่อนๆนะ อาเศษอาหารนะเพื่อนๆนะเวลาที่เราทำ จะมาทำแบบบ้านเราเมืองไทยนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีกลิ่นนะเพื่อนๆนะ มันส่งกลิ่นแล้วมันก็จะไปรบกวนชาวบ้านเขานะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเราก็ต้องระมัดระวังนะ วิธีการต่างๆเนี่ยพี่ศรีรัตน์ก็เอามาปรับปรุง นะมาปรับปรุงทำ ใช้นะที่ต่างประเทศเนาะ ทีนี้ วิธีการนะคะเพื่อนเศษอาหารที่พี่ศรีรัตน์ได้มาเนี่ยนะคะพี่ศรีรัตน์ก็จะเอามาทำปุ๋ยแต่ วิธีการเก็บนะพี่ศรีรัตน์เวลาได้เศษอาหารมาเนี่ยพี่ศรีรัตน์ก็จะเก็บแบบนี้นะ ก็คือใส่ ใน เอ่อเขาเรียกอะไรถาด อะไรต่างๆนะก็คือต้องผึ่งนะผึ่งไว้ให้มันแห้งนะผึ่งไว้เพราะว่าถ้าเราจะไปเก็บใส่ถังปิดฝามันก็จะมีกลิ่นนะเพื่อนๆมีกลิ่นแล้วเวลาไปใส่พืชผักของเราเนี่ยมันจะไปส่งกลิ่นรบกวนชาวบ้านเขานะคะเพื่อนๆวิธีการพี่ศรีรัตน์ก็จะเอามาผึ่งแบบนี้นะใส่ถาดเนี่ยใส่ถาดอย่างเงี้ยแล้วก็ผึ่งทิ้งไว้อย่างนี้นะคะมันก็จะแห้ง มันก็จะไม่มีแมลงวัน อ่าหรือว่าแมลงหวี่อะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะฮะมารบกวนนะนะเนี่ย นะแล้วมันก็ไม่ส่งกลิ่นนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยทำอย่างเงี้ย แล้วก็วิธีการหมัก นะคะก็คือมันแห้งใช่ไหมฮะมันแห้งนะเป็น วัสดุที่มันแห้งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปใส่อย่างนี้ก็ได้นะที่เมืองไทยเนี่ยพี่เสียก็ทำแบบนี้ นะแต่ว่าก็ใช้แบบสดนะใส่ไปเลยแต่ที่ต่างประเทศมันใส่สดไม่ได้เพื่อนๆมันส่งกลิ่นเนาะพี่เสียก็ต้องเอามาผึ่งก่อน นะเนี่ยก็คือว่า อย่างเงี้ย นะนะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะพอมันแห้งแล้วเนี่ย นะเห็นไหมเนี่ยพี่เสร็จแล้วก็เอาไป ผสมดินนะแล้วก็ปลูก นะผสมดินปลูก นะ นะ หรือนะจะเอามาใส่ นะกับพืชผักอย่างเงี้ยพี่เสียก็ใส่เลยพอมันแห้งเนี่ยพี่เสียก็จะมาใส่ เนี่ยเนี่ยแห้งๆอย่างเงี้ยนะพี่เสียก็จะใส่ลงไปเลยเนี่ย ตามต้นพืชต้นผักเนี่ยพี่เสียพอมันแห้งแล้วพี่เสียก็ใส่ นะเนี่ย นะ ทีนี้วิธีการนะเพื่อนๆเอ่ออย่างสมมุติว่ามัน อ่าเรามีนี่เป็นขนมปังเราซื้อมากินแล้วมัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ หมดอายุแล้วอ่ะนะฮะมันก็ แข็งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเรา เอาไปทิ้งกระเป๋าประโยชน์เนาะอืมเนี่ยถ้าเราเอามาทำเป็นปุ๋ยเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากนะเพื่อนๆนะเพราะว่าขนมปังเนี่ยนะฮะมันมี ตัว ยีสต์นะฮะที่เขาใช้หมักขนมปังนะฮะอันนั้นมันก็ทำให้เกิดเป็น จุลินทรีย์ นะที่ดีได้นะกับพืชผักเนี่ยได้เหมือนกันนะ ก็คือว่ามันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วก็คือยีสต์เนี่ยเป็นตัวช่วยนะฮะในการย่อยนะฮะพวกเศษอาหารพวกนี้อีกด้วยนะฮะก็คือเอาเศษขนมปังเนี่ยเอาเศษขนมปังนะเพื่อนๆมาขยี้เลยนะก็คือทำเป็นชิ้นเล็กๆนะทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ผสมลงไปเนี่ยผสมลงไปในนี้นะแล้วก็ตากนะผึ่งทิ้งไว้นะผึ่งทิ้งไว้อีกเนี่ยอย่างเงี้ยนะพี่ศิรัตน์เดี๋ยวจะไม่ได้หั่นให้ดูนะเพื่อนๆเนี่ย พี่ศิรัตน์ก็จะเอามาอย่างเงี้ยนะก็จะมาทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะอันนี้คือเราทิ้งไว้เนี่ยมันก็เกือบจะแห้งแล้วนะพี่ศิรัตน์ก็จะตากตากไว้อย่างนี้แหละ นะผสมลงไปนะคลุกมาเลยนะเนี่ย แล้วก็เอาผึ่งทิ้งไว้นะฮะให้มันแห้งนะเพื่อนๆเนี่ยให้มันแห้ง นะพอมันยิ่งถ้ามันยิ่งแห้งดีนะมันจะเป็นชิ้นเล็ก ยิ่งย่อยสลายได้ดี นะเพื่อนๆเนี่ย นะเนี่ย นะพี่ศิระก็จะทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเนี่ยผสมไว้ นะแล้วก็ผึ่งไว้นะจะไปผสมดินก็ได้นะฮะผสมดินก็ได้ พอมันแห้งแล้วอะไปคลุกเข้ากับดินเลยนะฮะ นะแล้วก็ปลูก นะ ผสมแล้วก็จะทิ้งดินไว้อีกประมาณ สองสาม วันเนาะแล้วพี่ศิรัตน์ก็จะปลูก นะผักที่พี่ศิรัตน์ปลูกที่ริมระเบียงไม่เคยใช้ ปุ๋ยเคมีนะ ก็คือใช้พวกนี้แหละ นะ มีอีกหลายอย่างเนาะที่พี่ศิรัตน์เอามา ปรับใช้นะคะที่ต่างประเทศนะคะก็คือเป็นวิชาความรู้ที่เรา ทำมาเนาะจากที่เมืองไทยนะคะพี่ศิรัตน์ก็เอามา เนี่ย ปรับใช้ที่ต่างประเทศนะเพื่อนๆ เอาเดี๋ยวท้ายถอยกล้องมาหน่อยเนาะ ว่าได้ไหมมันไม่เห็นนะเพื่อนๆนี่อ่ะ เนี่ยนะคะง่ายนิดเดียวนะคะเนี่ย พอมันแห้งแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะใส่ไปเลยนะเนี่ยตามต้นไม้อันนี้เพิ่งใส่ไปเนาะพี่ศิรัตน์ก็จะยังไม่ได้ใส่ให้ดูนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเก็บมาเลยค่ะแล้วก็ทำแบบนี้แหละนี่ทำแห้งๆอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่นเขานะคะเพื่อนๆนี่นะเห็นไหม นี่แล้วมันก็ไม่เกิดแมลงมงแมลงวันแมลงหวี่ด้วยนะคะเนี่ย ทำแบบนี้นะคะนี่ เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเปลือกกล้วยเนี่ยนะคะเราก็สับเลย นะทำเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยทำเป็นชิ้นเล็กๆ ถ้าสารอาหารเพียบเลยนะคะแคลเซียมได้จากเปลือกไข่ถูกไหมฮะไตรโคซานนะแล้วก็ กรดอะมิโนต่างๆนะแล้วก็พวกเอนไซม์นะจากเปลือกผลไม้ เนี่ยเป็นสูตรเร่งเขียวเร่งโตนะคะอย่างดีเลยนะคะเนี่ยแล้วก็ บำรุงดินเพิ่มธาตุสารอาหารให้กับดินนะคะเพื่อนๆนี่ นะเศษผักเศษอะไรอ่ะเก็บไว้ได้หมดนะ ไอ้พวกประเภทเป็นเนื้อนะเป็นเนื้อเป็น เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้พี่เสือก็ จะไม่ได้เอามาใช้เนาะแต่ว่าจะใช้เป็นพวกไข่พวกอะไรแทนนะเพราะว่า เเราไม่สามารถที่จะไปทำให้มันเป็น ขยะเปียกนะเพื่อนๆนะมันมันรบกวนชาวบ้านเขานะไม่ได้เนาะ เนี่ยแต่ถ้าเราทำให้มันแห้งนะมันก็ เนี่ย เห็นไหมฮะ ไม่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 ส่งกลิ่นไม่อะไรด้วยนะเพื่อนๆนะแบบเนี้ยไม่ทำให้มันเปียกนะ ทำให้มันแห้งก่อนเนี่ย แบบนี้นะ อ่ะ เนี่ยก็เป็นการ บำรุงต้นมงต้นไม้นี่แหละนะคะ เนี่ย ใส่ไปเลยนะคะ เก็บไว้นะคะเนี่ยได้ได้ก็เยอะแล้วนะก็มีต้นผลไม้เนาะที่พี่ศิรัตน์ปลูกไว้ข้างล่างนะก็มีนะที่ ปลูกไว้ในพื้นที่ข้างๆอพาร์ตเมนต์นี่แหละ นะเนี่ยก็เดี๋ยวไปใส่ นะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นโหระพานะเพื่อนๆโหระพา โหระพาต่างประเทศนะ เนี่ย นะคะเนี่ย ซื้อมากระถางเดียวพี่ศิรัตน์ก็ขยายไปเยอะแยะเลยอันนี้กะเพรา นี่กะเพราเนี่ยพี่ศิรัตน์เพาะไว้แล้วก็อันนี้ต้องเอาหลบจากอากาศที่เย็นนะเอามาไว้ข้างในบ้าน ไม่งั้นใบมันช้ำหมดนะเพื่อนใบช้ำหมด นะมันก็จะตาย โหระพาฝรั่งเนี่ยก็เหมือนกับโหระพาไทยบ้านเรานี่แหละนะคะเพื่อนเหมือนกัน การขยายพันธุ์ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆเนี่ย วิธีการ ขยายพันธุ์เนาะ เนี่ย ตัดแล้วก็ชำได้เลยเหมือนกันนะเนี่ย ตัดแล้วก็ชำได้นะเพื่อนเนี่ย เสียบลงไปเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นนะเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาเนี่ยพี่เสียก็ทำจาก กิ่งนี่แหละค่ะเนี่ยเนี่ย นะ เนี่ยพี่เสียก็ชำจากกิ่งนี่แหละ กิ่งก้านมันเนี่ยเสียบไปเลย เนี่ย ขยายพันธุ์ได้เยอะแยะมากมายนะเพื่อนเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็ติดเนี่ย น้ำลดเข้านะคะเนี่ย ง่ายๆเนาะอันนี้ก็เป็น วิธีการเนาะที่พี่ศิระเรามา ใช้ปรับปรุงใช้นะคะในการปลูกพืชในกระถางปลูกผักในกระถางนะคะ นะ แล้วก็ทำปุ๋ยอินทรีย์ นะใส่พืชผักนะเป็นการ ประหยัด นะ นะ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยซื้ออะไรให้มันแพงนะพืชผักที่เรากินมันก็เป็นพืชผักปลอดสารนะได้เหมือนกันเนี่ยใช้ได้ทุกผักนะเพื่อนๆเนี่ยพี่ศรีรัตน์เอาไปใส่ให้ ต้นมงต้นไม้นะที่คุณลุงเขาปลูกไว้เนี่ยข้างๆ อพาร์ตเมนต์เนี่ยนะคะพี่เสียก็ทำอย่างนี้แหละใส่นะซึ่ง คุณลุง แฟนพี่ศรีรัตน์เนี่ยเขาก็ เอาพวกอาหารน่ะเศษอาหารพวกนี้ ใส่ต้นไม้อยู่แล้วนะคะซึ่งลุงเขาก็ทำอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเขาก็ทำแบบนี้นะก็คือเอาที่มันเป็นแห้งๆเนี่ยใส่ เหมือนกันนะลุงก็ ปลูกแบบ ปลอดสารเหมือนกัน นะคะนะปลูกเหมือนที่พี่เสือปลูกนี่แหละ นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ อ่า ว่าพี่ศิรัตน์เอาไปผสมดินปลูกแบบไหน นะทำยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
อ่าทีนี้มาดูนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็เป็นพืชผักเนาะที่พี่ศิระปลูกไว้นะคะ งามเห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเทศเนาะมีมะเขือเทศมี เอ่อมีพริกมีสะระแหน่นะกระถางเนี่ยโอ้ยมีทั้งสตรอเบอรี่มี อะไรล่ะ อะไรกันเนี่ย สะระแหน่ฝรั่งก็มีนะ แล้วก็มีองุ่น <laughs> ปลูกทุกอย่างนะฮะใส่ลงไปในเนี้ยนะเพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะเพื่อนๆนะพี่เสียก็ปลูกปลูกปลูกไปอะไรขึ้นก็ให้มันขึ้นมานะโตได้ก็โตไป นะ ให้มันแย่งกันโตนะเพื่อนๆนะเนี่ย นะพี่ศิระก็ใช้ เศษอาหารนี่แหละใส่ลงไปนะโรยลงไป นะ ฝังลงไปในดินนั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะพอมันแห้งแล้วเราก็เอาใส่ลงไป อันนี้กะเพรานะเพื่อนๆนะ อันนี้ไม่ได้เอาไป เข้าร่มเนาะมันก็เลย ใบแห้งใบเหี่ยวไป ก็คงจะปล่อยให้มันตายไปอันนี้เนาะมันคงไม่รอดแล้วล่ะ นะ เนี่ยอันนี้พี่ศรีรัตน์ก็ใช้เศษอาหารผสมดินนะเนี่ยทิ้งไว้ก่อนนะ ทิ้งไว้ให้ดินมันได้ที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยปลูกนะเพื่อนๆนะ นะ พืชผักงามนะเพื่อนๆเนี่ยเอาใส่ลงไป นะคะ ดูสตรอเบอรี่เห็นไหม ได้ปุ๋ยจากเศษอาหารทั้งนั้นแหละค่ะเพื่อนๆเนี่ย นะ โตดีติดลูกดีเพียบเลยเห็นไหม ออกลูกเต็มนะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้พริกนะพี่เสียเตาก้าไว้นะแล้วก็แยกเอาลงมาปลูกนะในกระถางเลี้ยงต้นไว้ นะคะ เนี่ย ดินข้างล่างเนี่ยพี่ศิระก็ใช้เศษอาหารนะคะใส่ลงไปนะก่อนปลูกเนี่ย นะ ผสมดินแล้วก็ปลูก นะอันนี้ต้นโหระพาเนี่ยแยกมาไว้แล้วอากาศมันเย็นมากนะเพื่อนๆดูท่าทางก็คงไม่รอดเนาะ เดี๋ยวพี่ศิระจะ ย้ายแล้วเอาต้นกล้าพริกนะพริกนะเอาไป ชำ นะ กล้าไว้ อันนี้ก็เป็น มะเขือเทศเนาะงามนะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็ใส่นี่แหละนะคะก็คือใช้เศษอาหารนั่นแหละใส่ ใส่ลงไปนะเพื่อนๆนะ อืม แต่ถ้าเราใส่แบบนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะเพื่อนๆนะประมาณสิบห้าวันเนาะประมาณสิบห้าวัน สิบห้าวันถ้าเขาย่อยสลายหมดแล้วแล้วเราก็ค่อยเอามาใส่ใหม่ นะแต่พี่ศิระก็ใช้ปุ๋ยน้ำนะปุ๋ยน้ำที่พี่ศิระทำไว้ก็มีพวก ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะคะแล้วก็ อะไรล่ะ น้ำหมักจากเปลือกผลไม้เนาะที่พี่ศิระทำไว้นะเอามาใส่ เอามาลดราดไป นะ ในกระถางนี้ก็มี ต้นกล้าพริกมะเขือเทศนะผักชีลาวนะพี่ศิระก็ลองกล้าดูนะลองกล้าดูว่ามันมันอะไรมันจะขึ้นได้นะผักชี ผักชีลาวก็ขึ้นนะ กล้าได้เหมือนกันเพาะได้ปลูกได้เหมือนกันนะเพื่อนๆพี่ศิระก็ลองกล้าดูว่าเอออะไรมันจะขึ้นนะลอง ลองกล้าดู เพราะว่าเม็ดผักที่พี่ศิระทำมาจากเมืองไทยเนี่ย นะพี่ศิระก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาถูกกันกับอากาศของบ้านเขาหรือเปล่านะพี่ศิระก็ลอง เอ่อใช้เศษอาหารนี่แหละนะผสมดินแล้วพี่ศิระก็โรยลงไป นะมันก็ขึ้น นะ เนี่ยสตรอเบอรี่นี่อันนี้ก็ ได้จาก ได้ได้ ปุ๋ยจากเศษอาหารนี่แหละนะเพื่อนๆเนี่ยพี่ศิรัตน์ก็โรยโรยโรยลงไป มันเหลือพี่ศิรัตน์ก็โรยลงไป นะ ดินก็ดีด้วยนะเพื่อนๆนะดินก็ดีด้วยนะได้ธาตุสารอาหารดีนะแล้วมันก็งามนะเพื่อนๆเนี่ย ต้นองุ่น ลุงเขาปลูกไว้เนี่ยทำท่าจะตายอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ ทำท่าจะตายอยู่แล้วพี่ศิรัตน์มาพี่ศิรัตน์ก็ รดน้ำเสร็จแล้วพี่ศิรัตน์ก็เอาเศษอาหารนี่แหละมาใส่ใส่ นะมันก็แตกยอดออกไปขึ้นมานะเห็นดินไหมฮะดินไหม เห็นไหมเนี่ยใส่เศษอาหารนะคะเพื่อนๆเนี่ยใส่เศษอาหารลงไปเศษอาหารที่มันแห้งๆอ่ะ ดินเนี่ยดีมากเลยล่ะนะคะ นะ พวกเศษดอกมงดอกไม้เนี่ยพี่ศิรัตน์ตัดตัดเห็นไหมฮะเนี่ยพี่ศิรัตน์ก็เอามาหมกนะเอามา ผึ่งไว้เดี๋ยวมันแห้งเนี่ยนะคะพี่ศิรัตน์ก็จะเอาดินมากบอีกทีหนึ่งปลูก เนี่ยตัดแล้วก็เอาไป เอ่อ เป็นปุ๋ยเนาะผึ่งเป็นปุ๋ยไป พี่พี่หน่อยนะบ้านไร่วังพยอมเนาะเขาก็มาถามว่าดอกที่ ดอกไม้อยู่ในกระถางนั้นดอกอะไรนะคะมันเป็นดอกเอ่อเหมือนดอกเบญจมาศนี่แหละค่ะเอ่อพี่หน่อยนะคะ เหมือนดอกเบญจมาศนี่แหละ พี่เสรัตก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรแล้วมันเหมือนดอกเบญจมาศบ้านเรานี่แหละนะคะ <laughs> เห็นมันสวยดีก็เลยซื้อมาปลูกเนาะเออเนี่ย ปลูกทั้งดอกไม้ปลูกทั้งผักนะฮะนะ เนี่ยสะระแหน่ก็งามนะเพื่อนๆเนี่ย นะ เนี่ยบางทีเราทำลาบนิดๆหน่อยๆเนี่ยเก็บไปทำได้เลยนะคะก็มีหอมเนาะ หอมไทยบ้านเราพี่ศรีรัตน์ก็ปลูกเนาะก็ตัดกินไปแล้วหมดไปแล้วนะแต่หอมฝรั่งเนี่ย มัน คือมันเป็นผักบ้านเขาเนาะพี่ศรีรัตน์ตัดไปกิน ตัดใบมันไปกินนะแล้วก็ ใส่ปุ๋ย นะจากเศษอาหารไปมันก็ขึ้นมาใหม่โอ้ งามเห็นไหมนี่ดูสตรอเบอรี่ดิ เห็นไหม ออกลูกเต็มตอนนี้มันออกดอกนะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลย นะ เนี่ยดูดู อันนี้ก็คือเชื้อราเชื้อที่มันเดินนะเป็นเชื้อ จุลินทรีย์อ่ะที่พี่ศรีรัตน์เอาหมักดินไว้เนี่ยนะคะอันนี้จากเศษขนมปังนะเพื่อนๆเนี่ยมันเป็น เชื้อราสีขาวๆเนี่ยเป็นเชื้อราที่มีประโยชน์นะเพื่อนๆนะมันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะทำให้ดินเนี่ยนะคะมีธาตุสารอาหารเนาะ นะ กระปลูกพืชปลูกผักมันก็งามนะเห็นไหม งามมากเลย ต้นพริกนี่งามมากเลยนะเพื่อนๆนะกำลัง หาที่ลงอยู่นะคะเพื่อนๆนะเพราะว่า อากาศมันเริ่มเย็นแล้วเนาะเดี๋ยวผักมันก็จะไม่รอดเรานะ ตอนนี้กำลังหมักดินนะเพื่อนๆกำลังหมักดินค่อยๆหมักดินไปเนาะ มา ดินได้ที่แล้วมันต้อง ค่อยปลูกนะเพื่อนๆนะมัน เราต้องใช้เวลานะเพื่อนๆต้องหมักดินก่อนมันถึงจะปลูกได้เนี่ยเห็นไหม เห็นเชื้อรามันเดินไหมราขาวๆเนี่ยเป็นราที่มีประโยชน์นะ อันนี้ก็คือจากเศษขนมปังเนี่ยที่พี่ศรีรัตน์ทำเห็นไหม เนี่ย อ่า คือเชื้อมันก็เดินได้นะก็คือว่าอากาศมันชื้นในดินน่ะพอเราไปฝัง ลงไปในดินเนี่ยนะเชื้อรามันก็เชื้อมันก็เดิน นะเชื้อ จุลินทรีย์เนี่ยนะคะมันก็ ขยายนะเชื้อเดินได้เหมือนกันนะไม่ต้อง ไปหมักกับน้ำก็ได้นะเพื่อนๆไม่ต้องหมักกับน้ำ นะ คือเราเอามาปรับปรุงนะมาปรับสูตรทำก็ได้นะคะจากที่พี่เสียเคยหมักเนาะเคยหมักทำปุ๋ยน้ำใช้ที่เมืองไทยอ่ะ นะพี่เสียก็เอามาปรับปรุงเอา นะใช้ หลักการเดียวกันก็คือความชื้นน้ำอะไรต่างๆนะนะเป็นตัวช่วยในการขยายเชื้อจุลินทรีย์นะแต่ว่าต่างประเทศอะความชื้นน่ะมันจะมีมากกว่านะเพื่อนๆอ่าก็ ประมาณนี้ นะสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆเนาะ ก็เอาไว้นะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ